สวัสดีครับ สั่งของมาใหม่ครับ เป็นสายไมโครโฟนครับ เพิ่งมาส่งเมื่อกี้ บ่ทันได้แกะเลย ได้ยินเสียงครับ อาจจะเป็นของจริงครับ บ่ได้โกหก บ่ได้หลอกกัน บ่ได้หลอกลวงครับ เคอรี่มาส่งเมื่อกี้ครับ ครับ เดี๋ยวชำแหละดูครับ ลุ้นไปพร้อมกัน มาครับ ว้าว สายไมโครโฟนครับ ครับ บ่เคยใช้หรอกครับ แต่อยากเอาลองใช้เบิ่งครับ อยากจะเอามาใช้เบิ่งว่ามันสิดีบ่ เสียงมันสิใสกว่าเก่าบ่ ก็อยากลองใช้เบิ่งครับ ครับ บ่ได้มีอิหยัง บ่ได้อิหยังหรอกครับ นี่ก็เอาให้ อยากให้เบิ่งซื่อๆ ว่า มันก็บ่แพงครับ ก็ราคาพอสู้ได้ครับ 100 กว่าบาท อยากจะลองเบิ่งว่ามันดีบ่ แต่ว่าส่วนมากคนที่เขาซื้อมาใช้เขาก็ว่ามันดีเด้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวสิลองใช้ไมโครโฟนเบิ่ง โอเคครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ คนอีสานบ้านเฮาซอยกันครับผม สวัสดีครับ โล โล คลิปนี้ก็ลองไมค์เบิ่งครับ ว่ามันใช้ได้บ่ ซื้อไมค์มาใหม่ ที่แกะไปเมื่อกี้ครับ นี่ลองใส่เบิ่ง เสียบเบิ่ง ว่าเสียงมันสิใสบ่ ที่เขาเว้าต่อๆ กันมานะ แล้วก็เลยอยากลองใส่เบิ่งครับ ว่าเสียงมันสิดีบ่ เว้าง่ายๆคือว่าอยากลองของใหม่ครับ <laughs> จั่งใดก็ให้พี่น้องซอยเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อ เพิ่งหัดทำครับ บ่ฮู้อิหยังผิดไปก็แนะนำผมแหน่ อันใดดีก็แนะนำ อันใดบ่ดีก็แนะนำก็ได้ครับ ผมบ่ว่า ก็ซอยๆกันไป สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับเด้อ ให้กำลังใจผมนะครับ ครับ กะเบื้องต้นมาสองคลิปที่ตัดต่อกันเมื่อกี้ เป็นช่วงแรกที่เปิดกล้องนะครับ เป็นช่วงที่เราบ่ได้ใช้ไมค์ครับ แล้วก็หลังจากเปิดกล้องเสร็จแล้วมาคลิปที่สองที่ผมต่อเข้าไปปุ๊บ เป็นคลิปที่ผมเสียบไมค์ครับ แบบนี้ครับนี่ เฮาเบิ่งได้ฮู้เลยครับว่าเสียงลมมันพัดกับบ่มีเสียงลม คลิปแรกที่เฮาบ่ได้ใส่เสียบไมค์นี่ มันสิมีเสียงลมครับ ลมผ่านฟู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 ครับ แต่ว่าคลิปที่สองที่ผมต่อเข้าไป มันบ่มีเสียงลมครับ มันสามารถตัดเสียงลมเป็นเสียงเงียบ ได้ยินเฉพาะเสียงคนเว้าครับ ดีมากครับ เดี๋ยวสิลองใช้เบิ่งก่อนครับ พบกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็อยากให้พี่น้องฮู้ว่ามันดี ดีขึ้นครับ ดีขึ้น ดีขึ้น ดีกว่าบ่มีครับ มันสามารถตัดเสียงได้ครับ ขอบคุณครับ